ก็มาแล้วนะครับสำหรับน้องถังอูถงลูกสาวของเทพถังซานและน้องเสี่ยวอู่ของเราในระดับ เอส เอส อาร์ บวกในกิจกรรมตู้จะมีอะไรกันบ้างรวมถึงรับตัวละครน้องเงื่อนไขอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปลองรีวิวซะหน่อยกันครับ Let's go Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกับทางด้านของตัวละครใหม่ที่เข้าน้องถังอูถงนะครับก็ได้มีการอ่าบอกกล่าวกันว่าน้องจะมาเป็นที่เรียบร้อยก็เข้ามาจริงๆแล้วนะครับโดยน้องเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งไหมจาร ให้คะแนนน้องประมาณ เจ็ดจุดห้า นะครับจากเต็มสิบนะเพราะว่าในเซิร์ฟนอกเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าประสบการณ์การเห็นการเล่นกิจกรรมเนี่ยก็มาเล่นในพวกกิจกรรมอย่างเช่นกิจกรรมที่เราเล่นทุกวันนี้ครับที่ต้องการตีแต้มไว้เยอะมีตัวตี auto แรงๆ auto ตลอดตลอดอ่ะคือในในแง่นั้นอ่ะเราต้องมีกระดูกเฉพาะน้องเยอะนะครับโดยในตู้เนี่ยก็จะมีของให้น้องเยอะมากมายนะครับรวมถึงมีกิจกรรมให้ทำนะครับกิจกรรมรับถังอูถงนี้นะครับก็จะมีให้เราทำสามเดือนเหมือนถังซานเทพสมุทรเลยนะครับ โดยกิจกรรมที่เราได้รับนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครถังอูถงห้าดาวแดงเลยสามเดือนได้ห้าดาวแดงพร้อมกระดูกเฉพาะน้องนะครับส่วนที่เป็น แขนซ้ายแล้วก็ขาซ้ายนะครับอาจารย์ยังไม่มีน้องเลยแต่ยังมองไม่เห็นกระดูกน้องนะครับ คือ ส่วนที่เหลือที่อีกสี่ชิ้นของน้องอ่ะมันต้องได้จากในนี้ครับสองร้อยสามสิบนะครับได้แขนส่วนที่เราต้องการจะใช้นะครับก็คือมันทำให้ cooldown ทักษะแรงขึ้นแล้วก็การโจมตีต่อเนื่อง ต่อ เอช พี แรงขึ้นนะครับสามร้อยยี่สิบส่วนขานะครับได้เป็นสุดท้ายการโจมตีปกติอัปเกรดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าน้องเป็นตัวตี auto ที่ตีรัวๆมากๆคือจารย์ตั้งใจว่าจะทำคลิปเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันลงไปก่อนแต่ว่าตัวละครน้องมาก่อนนะครับเดี๋ยวจารย์ลองทำจากเซิร์ฟเวอร์นอกไป test ให้ดูดีไหมหรือเราทำเซิร์ฟเวอร์ไทยก็กำลังคิดอยู่ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ โดยในตู้กิจกรรมนะครับการทำตัวละครน้องห้าแดงก็จะได้รับส่วนอกส่วนส่วนที่เป็นหัวเนี่ยเราต้องเปิดให้ได้ถังอู่ถงหรือมีถังอู่ถงก่อนแล้วเราจะมีตู้เทพสมุทรอันนั้นน่ะจะได้ส่วนหัวนะครับก็คือทุกชิ้นของน้องนะครับก็คือสี่ชิ้นน่ะจากในตู้สองชิ้นจากกิจกรรมนะครับกิจกรรมไม่ยากครับก็ละอ่าวล่าวงแหวนผ่านป่าซิงโตผ่านฝึกฝนฝึกฝนเทพสมุทรผ่านความทรงจำผ่านรางอสูร quest ทั่วไป quest ประจำวันแค่คุณเล่น quest ประจำวันแบบ สายฟรีก็เล่นได้ครับก็ได้รับตัวละครน้องห้าดาวแดงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจารย์เล่นเสริมนอกก็สายฟรีๆนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าตัวละครน้องเนี่ยถามว่ามันเก่งไหมมันมาได้แป๊บเดียวจริงนะครับอันนี้อันนี้ต้องขอพูดกันตรงนะครับมัน มันมาได้แป๊บเดียวจริง จารก็เลยแบบกำลังคิดอยู่ว่าจะจะอะไรยังไงกับน้องดีนะครับ คือด้วยความที่ตู้หน้า ตู้หน้าผีเสื้อปีศาจก็มีไอเทมคุยไอเทมคุยสำคัญมากในการเลือกสายอาชีพเฉพาะที่เป็นคุยสองดาวแดง ไอเทมนั้นสำคัญมากๆแบบมากๆเลยครับทำให้หลังจากตู้ถังไอผีเสื้อปีศาจไปแล้วเนี่ยจะมีเทพสมุทรถังห้าวเสี่ยวอู เอส พี อันนี้ยังไม่รวมตู้ rerun ที่จะเป็นพวกกระดูก เอส พี เฉพาะแฝงมาในตู้ rerun อีกที่บางทีเราอาจจะต้องเปิดนะครับดังนั้นเนี่ยอันไหนไม่จำเป็นจารจะข้ามเพื่อ ไม่เปลืองตั๋วและทรัพยากรจนเกินไปนะครับอันนี้ก็ พูดตรงๆเนาะอันนี้จารก็น่าจะข้ามสำหรับตู้นี้นะครับไม่น่าจะได้เปิดอะไรเพราะว่าความเก่งอยู่ไม่นาน แต่ความสวยอยู่ตลอดไปใครที่จะเปิดก็จัดได้นะเห็นหลายๆคนนี้ วันแรกนี่ห้าดาวแดงได้รับ skin ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ skin ก็สวยอยู่นะ
爸爸。
อืม ก็อย่างที่บอกไปครับว่าน้องเนี่ยโดดเด่นในการตีโจมตีปกตินะซึ่งมันก็มาแข่งกับเสือแข่งกับจูชิงนะครับจริงๆจูชิงห้าไฟลุงก็จัดจ้านในการโจมตีปกติลงเล่นกิจกรรมมีกระดูกให้เราได้เล่นอยู่แล้วแต่ถังอูถงเก่งกว่าไหมก็เก่งกว่ามีค่าความสัมพันธ์สิบอันรู้จักคนเยอะชิบหายนะครับเรียกได้ว่ารู้จักคนเยอะมากหลักๆสำคัญที่ควรมีคือกระบี่ เอส พี ทำให้โจมตีใน turn แรงขึ้นแล้วก็หกปี เอส พี การโจมตีนอก turn แรงขึ้นดังนั้นเนี่ยตัวละครในการเล่นค่าความสัมพันธ์กับน้องเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สำคัญแบบสำคัญมากๆเลย ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มี ค่าความสัมพันธ์กับน้องเนี่ยน้องจะเบาลงไปมากๆนะครับเดี๋ยวขอดูแบบตระกูลป่าวะ อ่าอยู่นี่นะครับเนี่ย ถังอูถงอะรู้จักคนเยอะมากๆครับรวมถึงมันเพิ่มอ่าถ้าฝ่ายศัตรูรอดหนึ่งตัวเนี่ยคิ damage ของเราเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือจานจานไม่มีเยอะครับเสียอู่จานไม่มีต้าหมิงจานไม่มี damage ที่สร้างแต่ศัตรูที่มีเกราะหรือโล่เพิ่มขึ้นเห็นไหมไปโจมตีตัวมีเกราะก็เก่งนะครับ เนี่ยถ้ามีปุ๊บปล่อยทุกครั้งเพิ่ม damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถาวรสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มเลเวลสิบก็เพิ่มเยอะมากดังนั้นเนี่ยใครที่มีตัวละครเยอะๆครับ มันจะดีกับน้องมากๆเนี่ยเอาน้องมาน้องนี่คือบอกเลยว่า พึ่งพาคนอื่นเยอะมากกระดูกเฉพาะเยอะนะรู้จักคนเยอะสุดๆแต่อย่างที่บอกไป เมื่อแม่เขามานะครับเมื่อแม่อ่าแม่เสี่ยวอู เอส พี มาทางอูถงนี่คือพูดตรงๆนะไม่เห็นอีกเลย ไม่เห็นความจริงไม่เห็นอีกเลยนานมากแล้วนะคือมันลงได้เฉพาะกิจกรรมในการตีกระดูกก็คนส่วนใหญ่ก็ฮิตกันเล่นแป๊บเดียวครับสุดท้ายก็กลับมาตายรังกับพวกกระบี่ถังห้าวหกปีกเล่นสายค้อนแบบ artifact ยืนหนึ่งกันสบายๆดังนั้นมันเพดานความเก่งมันเลยมีไม่เยอะมากนะครับโอเคงั้นจารเปิดสามสิบใบขำๆแล้วกันเผื่อว่าน้องจะรักเราแต่ถ้าน้องรักเราเนี่ยเราก็คุยกันได้นะ ถ้าถ้าแบบน้องรักจารเนี่ยเราก็น่าจะคุยกันได้ในระดับหนึ่งนะครับมา โอเค let's go สามสิบใบ รักกันหรือเปล่าถามจริงแค่นี้ ที่เหลือไม่เปิดครับเปลือง กระบี่กระบี่กายแท้อาจารย์ต้องเปิดจากนั้นต้องเก็บตัวเอาไว้ นะครับโอเคโอ้โห ดูท่าเหมือนว่าจะไม่รักกันแล้วล่ะ สามสิบใบ เอส เอส อาร์ ไม่ออกสักตัวหนึ่งก็เศร้าอยู่เด้อ โอ้โหไม่ออกจริงว่ะ เปิดตู้ให้รู้สึกว่าอยากเปิดต่อเพราะว่าติดสามสิบใบเนี่ย ไม่รักกันเลยถ้ารักกันก็จะได้เปิดซะหน่อยเถอะ คุณภัทรดรเปิดได้นะปุ๊บ เฮ้ย แม่ จะบอกว่าไม่รักกันหรอไม่รักหนูหรอคะเหรอ เออไหนบอกว่าไม่รักไงนี่หนูมาแล้วเนี่ยเปิดต่อเถอะ <laughs> โอเคครับได้มาแล้วครับเทพีแห่งแสงนะครับถังอู่ถงนะ ทางนั้นเนี่ยใครที่ได้ตัวละครน้องจากในตู้มาแล้วครบห้าดาวแดงนะครับกิจกรรมนี้มันจะเป็นเศษเลยมันเราเราจะเลือกเศษหรือว่าจะเลือกจิตก็ได้ดังนั้นคนที่ได้ห้าดาวแดงจากในตู้ที่เหลือเนี่ยเลือกจิตให้หมดไปเลยนะครับก็จะเลือกจิตทำจิตขั้นสิบได้ง่าย อ่ะแม่ อยู่ดีๆก็มา เอออยู่ดีๆก็มาปั่นป่วนกวนใจกันเฉยเลย ถังอู่ถงนะครับแม่ ทำให้รู้สึกอยากเปิดต่อโอเคอย่างน้อยเปิดแล้วก็ดีจะได้เห็นเนี่ยเนี่ยจานขาดต้าหมิงกับขาดเสียวอู่ครับมาเลยแบบ ขาดของสำคัญด้วยเสียวอู่สำคัญเพิ่ม crit damage แต่ว่าส่วนอื่นก็สำคัญครับหกปีกเนี่ยตีนอกรอบนะครับแล้วก็อันนี้ตีในรอบของตัวเอง คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆหลงๆก็สะสม stack damage รู้จักคนเยอะจริงๆอ่ะกระดูกเฉพาะส่วนหัวนะครับโอ้โห damage การสร้าง turn แรกของจะเพิ่มขึ้นก็ พี วี พี อันนี้ก็ ปล่อยตัดปีเสื้อและเป็นสุดท้ายเพิ่มขึ้นตามลำดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อกนี่สำคัญมากนะตีกระดูกนะครับแล้วก็แขนฝั่งซ้ายนะครับที่เราจะได้จากในกล่องแล้วก็ฝั่งขวาได้จากอ่าใน ใน quest ฟรีนะครับฝั่งขวาทั้งซ้ายและขวาฝั่งซ้ายก็เนี่ย ได้จากกล่องห้าชิ้นจริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีใครเปิดได้ไหมนะอาจารย์ก็อยากรีวิวทีมตีหรือว่าลอง test การเล่นแบบมีห้าชิ้นนะ คงหาได้ยากหน่อยๆอ่ะต้องคนเปิดแบบเปิดจริงๆอ่ะแล้วก็กว่าจะครบห้าชิ้นก็อีกสามเดือนข้างหน้าครับ รวมเดือนนี้ไปด้วยนะเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มกิจกรรมวันนี้วันแรกนะครับยังไงก็สู้ๆทุกคนนะคนที่กำลังตัดสินใจเปิดหรือว่าอะไรยังไงก็ขอให้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใน stream แล้วกันอืมหรือจะจัดน้องต่อคืออยากได้นะครับอยากได้สี่ดาวเหลืองเพราะว่า ได้ได้ที่ปลดค่าความสัมพันธ์นะครับห้าดาวเหลืองได้ตั๋วสิบห้าใบนะครับแล้วก็อันนี้ได้ตั๋วสามสิบใบแล้วก็เป็นอ่าทางด้านของกระดูกนะครับ สามดาวแดงนะครับตั๋วสามสิบใบแล้วก็ตั๋วสามสิบใบพร้อมกระดูกนะเหมือนมันลดก็เหมือนมันลดตั๋วลงปะเหมือนตู้ เอส พี จะได้ห้าสิบใบปะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็อันนี้จะได้เป็น skin นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวถังอูถงนะครับมาทั้งตู้แล้วก็กิจกรรมเลยดังนั้นเนี่ยไม่เปิดจากตู้ก็ห้าดาวแดงได้ หรือถ้าใครอยากแบบปั้นสุดๆมีติดครบๆมีกระดูกครบๆก็จัดจากในตู้ได้นะครับไงก็สู้ๆแต่อย่าลืมยังมีอะไรข้างหน้ารอเราอีกเยอะนะครับจาร safe safe เลยช่วงนี้จาร safe safe จารไม่อยากเติมหนักอะไรมากมายนะครับหมดกับกิจกรรมช่วง กิจฉลองครบรอบปีมาเยอะมากๆแล้วก็เลยอยาก safe safe ตัวเองไว้บ้างนะครับกูรัก have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยเติมถูกเติมไวเติมนี้ไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ